ครับสวัสดีครับเช้านี้เจอนายอำเภอตอนเช้าที่ บ้านห้วยมะเกี้ยงนะครับหมู่แปดตำบลปากงิ้วเมื่อคืนเรานอนกันที่นี่นะครับจะบอกได้เลยว่าเมื่อคืนบรรยากาศอากาศกี่องศาท่านพนักงาน
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดองศาครับกลางคืนเนี่ยเห็นไหมวันนี้วันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนเมษาปกติอยู่ข้างล่างโน่นอุณหภูมิพุ่งปรี๊ดไปที่สี่สิบ แต่บ้านห้วยมะเกี้ยงที่นี่ อุณหภูมิแค่สิบเจ็ดองศาเองเมื่อคืนหลับนอนห่มผ้าสบายไม่ต้องเปิดแอร์เปิดแอร์ทั้งเมืองที่นี่นะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านพัฒนาการอำเภอผมนะครับท่าน เจ้าที่ดินนะครับของผมแล้วก็ที่สำคัญคือพ่อหลวงบ้านแล้วก็พี่ที่ดินนะพี่ ที่นี่แล้วก็กศนด้วยวันนี้เรามาเป็นทีมทัวร์เล็กๆเพื่อที่จะมา พาให้ทุกท่านได้ เยี่ยมชมบ้านท่องเที่ยวของเรานะครับ พ่อหลวงนะครับบ้านเนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยแล้วก็เป็นคนดูแลที่นี่ทั้งหมดมีอะไรจะแนะนำไหมครับพ่อหลวงที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้านเรา ได้เนี่ยบ้านเรามาเที่ยวได้ทุกฤดูไหมอย่างไรอยากให้พ่อหลวงได้พูดคุยกับคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยเชิญพ่อหลวงเลยครับ
ครับก็บ้านห้วยมะเกี้ยงนะครับ ก็มี เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในป่านะครับเนาะก็มีโฮมสเตย์อยู่ประมาณเก้าหลังครับ
อืม
ก็มี
รองรับผู้คนเรารับนักท่องเที่ยวได้กี่คนโฮมสเตย์เก้า
เก้าหลังก็
สามสิบ
สามสิบได้อยู่
ประมาณสามสิบได้อ่ะ
อยู่กันหลายครับมีทั้งชาติพันธุ์และพี่น้องพื้นเมืองนะครับ อากาศก็อย่างที่นายบอกนะอุณหภูมิสิบกว่าองศานะอากาศดีทั้งปีครับผม
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวก็มี ที่พักเอมีเอเอธาตุดอยผาโง้มครับเนาะอุติตาผาโง้มแล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ศึกษาวิถีชีวิตในชุมชนนะครับ แล้วก็มีฐานเรียนรู้ต่างๆ มีหลายฐานครับ ก็จะประมาณนี้
แล้วก็ต้องบอกพวกเรานะว่า ที่เนี่ยเหมือนที่พ่อหลวงบอกนอกจากชนพื้นชนของ พื้นเมืองแล้วเนี่ยก็จะมีชนเผ่าก็คือบ้านปกากยอเดี๋ยวสักสักพักเนี่ยเราจะพาไปชมวิถีชีวิตของปกากยอนะไปดูเรื่องของวิถีชีวิตของเขาการทำเมี่ยงแบบโบราณนะครับบ้านเรือนที่เป็นปกากยอยุคใหม่บ้านเรือนก็สะอาดสวยงามนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่นี่เนี่ยนะครับยังมีวัด นะครับที่สวยงามใครมาที่นี่ปั๊บเริ่มต้นด้วยการไปไหว้พระที่วัดก็ได้นะครับวัดวัดห้วยมะเกี้ยงวัด ครับห้วยมะเกี้ยงเนาะแล้วก็ลงจากวัดมาท่านก็มาเดินชมวิถีในหมู่บ้านจากหมู่บ้านท่านอาจจะไปเที่ยวปกากยอ แล้วท่านนอนสักคืนหนึ่ง แล้วพอเช้าพอนอนเช้าขึ้นมาท่านไปขึ้นดอยผาโง้มก็ได้ไปไหว้พระธาตุดอยผาโง้มซึ่งดอยผาโง้มเนี่ยมันระยะทางการเดินทางประมาณไปกลับก็สามกิโลเนาะ ประมาณสามกิโลเมตร แต่ใช้เวลาเนี่ย ไปอย่างเดียวถ้าคนที่เดินเก่งๆก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆถ้าเดินไม่เก่งก็ต้องสองชั่วโมงอัพ แต่ไปแล้วท่านจะเห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับสวยงามมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็มีสวนชาพันปีอยู่ที่นั่นด้วยชาใหญ่ๆพันปีต้นชาพันปีอยู่ที่นั่นด้วยมีประมาณสักเกือบร้อยต้นให้ท่านได้ไปดูว่าชาพันปีชาสามลี่ที่เป็นต้นตอต้นตระกูลจริงๆมันเป็นอย่างไรต้องไปศึกษาที่นั่นได้นะครับเพราะนั้นอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะครับวันนี้เรายืนอยู่ที่ เขาบอกว่า พวกเฮาฮักห้วยไคนะครับ แล้วก็ เจ้าของโฮมสเตย์เองนะครับคุณลุงก็น่ารักมากเมื่อคืนนี้ต้อนรับเราอย่างดีแล้วพยายามแต่งตกแต่งนะรอบๆเนี้ยให้เราดูนะครับที่นี่มีโดดเด่นมากๆคือตอนนี้ ไอ้กล้วยไม้ใหญ่น้องก็ซูมให้ดูกล้วยไม้เนี่ย นี่กล้วยไม้ที่ชาวบ้านเขามาเลี้ยงไว้นะครับไม่ได้เดี๋ยวพวกเราทำลายกล้วยไม้ในป่าหรือเปล่าหลายคนจะถามไม่ใช่นะครับผมบอกเลยว่ากล้วยไม้ที่นี่ถ้าเราไปเดินในป่าบางทีมันร่วงลงมาเพราะมันเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ผุทางนี้ก็จะเก็บมาอนุบาลและเลี้ยงไว้แล้วมันจะออกดอกประมาณนี้ก็เรียก เครื่องมอนไข่ใช่ไหมเนี่ยนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับแล้วเขาก็จัดเป็นทางเดินเล็กๆ walkway นะครับอย่างคุณลุงเนี่ยจะมีร่องน้ำอยู่ด้านข้าง แล้วจัดเป็นสระน้ำเลยใครมาก็สามารถเช็คอินได้อันนี้ไม้ไผ่เขาสานเอง นะครับสานด้วยมือของเขาเองเลย นะครับ ท่านก็มาที่นี่ ตรงนี้จะเป็นที่พัก ที่พักสำหรับที่จะมานอนพักแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินด้วยกัน เนี่ยเราจะเห็นนะห้วยไคร้ที่รักเขาทำคือเป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคน ได้มีโอกาสมาสัมผัสที่นี่จริงๆนะครับเพราะว่า ถึงแบบเป้าเราน่ะเหมือนที่ผมพูดเสมอว่า คุณมาเชียงรายคุณจะต้องนึกถึง ช่วงนี้ต้องนึกถึงว่าล่องแพแม่สวยนึกถึงดอยช้าง นึกถึง ดอยผาหมี